สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่เอฟซีทุกท่านครับผมที่มีมาพ่้กันตอนสายๆนะครับตอนนี้แอดเขามหาอาจารย์ใครครับฟันโค้งสุดท้ายฟันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเม็ดเดียวที่ปูตาปัาเขาออกมาบอกลงไปแล้วเรียบร้อยครับผมนะครับคลิปนี้แอดมีตัวเลขสายด่วนของเจนาง3ล้านครับนะครับที่จริงก็นัดกันไว้ตอนเก้าโมงแหละครับตอนนี้ก็สิบโมงเข้าไปแล้วครับ บังเอื่นมาโทรศัพท์แอดมีปัญหามือว่านนี่นะครับกับอกหัวมันเกิดอีหยังขึ้นคือมันเปิดเครื่องไ่ได้ครับเปิดเครื่องไม่ได้นะครับโทรศัพท์ที่แอดใส่ไลน์ใส่เฟซใส่อีหยังน่นแหะนะครับมันมีปัญหามือว่านตื่นขึ้นมากเนี่ยมือเสาร์นี่มีปัญหาเลยเปิดเครื่องโทรศัพท์ไ่ได้นนครับได้เอาไปเขาล่านครับเขาบอกว่ามันต้องลงโปรแกรมใหม่นะครับก็ได้ล่าง,ขงเขาพูลเกาิ้งมดเลยครับผม เบอร์โทรศัพท์หายเกี้ยงครับผมช่วงหลังๆประมาณปีสองปีไหมนี่ครับแอดจะเมเมเบอร์ใส่ในโทรศัพท์ทั้งหมดเลยครับบอดด้เมมใส่ในซิมครับนะครับเพื่อนที่อยู่ในไลน์ครับสามพันก็ค้นสี่พันนี้คือหายหมดเลยนะครับมีเอฟซีในกลุ่มแอดเบิ้งคลิปที่แอดลงไปมือเสาร์ค,คอมเมนต์มาว่าแอดคือออกจากกลุ่มมาสั่น โทรศัพท์แอดมีปัญหาครับพ่อพลังระบบไม่ปุ๊บเห็ดไ่ใหม่นะครับมันก็นเลยไล่เก่านะครับมันก็นต้องเสียไปนะครับก็เลยกลายเป็นเด้งออกจากกลุ่มนะครับจังไดก็แอดกำลังคิดอยู่ว่าแอดสีได้เห็ดกลุ่มใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะบ,บ่อเห็ดนะครับกำลังคิดอยู่ครับ บ่แเ่ใจว่ายังไงคือกันนอกจายังไงก็ขอโทษเอฟซีถูกๆทันเนาะครับเนาะเมื่อว่านี่คือติดต่ออะไรเลยนะครับครึง่งครึ่งวันนะครับที่เอาโทศัพท์ไปให้ข้าเจ้าสมองแอปธนาขอธนาค่านี่ยังก็คือหายเกี้ยงหมดเลยตอนนี้กับตื่นสอบม,มาเลืมมาว่าจะมานังเห็ด เฮ็ดแอบเห็ดอยังครับก็ยังเฮ็ดบดยูเก่านะครับแต่ไลน์แอดใส่ได้อยู่ไอดีตัวเดิมนะครับไอดีไล่ศูนย์เก้าศูนย์เก้าสองศูนย์สามสามหกแปดยังเป็นไอดีตัวเก่าไอดีไลน์นะครับก็ท่านใดเคยเป็นเพื่อนกันก็ลองแอดแอดมาใหม่ครับแอดมาใหม่ครับนะครับเพราะว่าเบอร์แอดบ่มีเบอร์เอฟซีแอดคือแอดบอดยมันเมมบ่ไหวนะครับมันหลายเขากับกับบอดยเมมนะครับจังไงก็ทักกันเขามาใหม่นะครับเนาะเอาไปบึ่งตัวเลขของเจร่างสามล้านพร้อมๆกันครับผม แม่น่าวันดีครับผมโอษไม่นี่ยังกันอนาะเอฟซีโทรเป็นคนควนอยู่บนบ้าเอาไปลุงแม่เบอร์เสียเบิร์ตไลยแม่ไล่ยังลบเชิ่อเลยโทรศัพท์เจ่งครับผมดีแล้วเนี่ยเนี่ยโทรมานี่ผมไปค้นหาเบอร์มาคนโอ้ยข้าเจ้าถ่าขึ้นยังเนี่ยครับเอาข้าเจ้าโก้ทาพอเห็นปีนไปไปยังคนมาหันมาลุงมาตลอดอ้าวจ้าใสยด่วนนะแม่เนาะ สายดวนสายดวนจ้ะสายดวนเด้อจ้ะสายดวนันนี้สิบ้าว่างเน่ท่างเป็นสายดวนเลสันจรโคราชจ้ะครับผมจ้ะส่วนสุดเก่าน่ะคือกลับซึ่เก่าเด้อคนมีโชครับเออก็วิ่งศูนย์จับซีครับผมวิ่งศูนย์จับซีปดิ๊กเอาเดี๋ยวแม่สุดดวนมีนยิดศูนย์แปดศูนย์ครับหนึ่งซีเจ็ดสีครับ 0900ครับเออบันนี้สายด่วนของแม่มาเริอมว่าสายด่วนอัน7300ครับผมเออแล้วกับ171810 171810จ้ามันอันทางหวัวแม่มาติดสายด่วนคือ74แล้วคนฉับต,ตื่นแล้วเห็นมออ๋อแม็นมอสเออมันฉับ แจ,ก,จกแจกเต้ของเพื่อนแท้ๆมีสามหางมีหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดครับอันลานขันเอฟซีพันมาขันน้ำไปลงมทืนแต่ว่ายาเล่นหลายมาเลขวิ่งหันขัซีมาบนศูนย์สิยุตตะล่างขันศูนย์อยู่บนซีสิยุตตะล่างครับอย่างใดสายวิ่งสายยังนะ่ะจะบอกเพื่อนเพื่อนว่าเข้าใจกต่เพืพ่อนเท่ามหาแมฆเท่าเมาเลยสายวิ่งอะ่ะแต่ว่าไอ ที่ประกวคู่ไห่เต่าน้ำข้นมีโชคโลดเพราะว่าแม่ลุงไห่แล้วเป็นบ่ครับผมเออนั่นละ่ะการัแย้งได้กะบอกเอฟซีเป็นแค่แนวทางมันสันจ่วนพอมครับผมเออแต่ว่าจะมาด่ามากกันเถอนะเนาะอ่าครับครับผมโมีดอกแม่เออนั่นแหละแล้วจะแต่ว่าจะด่ามากกับหลายคนกับเขาไปเบิ้งเนื้อทุกคนเอาเลขไม่เท่าน่ะ อ๋อเออเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นแม่เพื่นยังเพิ่นก็ว่าลิต้ไอ้หน้างซื้อก็เจ้ามะไฮน่ะอ๋อครับผมครับเออถ้าเพิ่นกับสายบุญคือกันแม่นว่าแม่นเวลาเพราะว่าแม่กับฮ้องแต่พูดจักกับเพิ่นได้ครับเออเอาตั้งใจกับบอกเอสซี่นี่มาจตกจัดคัดกับพานครับผมครับจะมีโ่งมีลาเพื่อเฮ็ดบุญนะแม่โภรบาทชองบาทจะดีแม่นบอครับอะนหลังก็ฝากรับหมอนวดคือเก่าหละบบอลท่าได้ๆด้ิสองคนน่ะเอ้า เอาตามนั้นแล้วคนมีโชคโลุ่มคนเบิงสาคนทาครับแม่ครับครับจ้าสุดท้ายนี่ขอขอให้เอสซี่มันมันฝังๆังแห่งๆงจ้าครับผมแม่ับพูดหลายๆาครับแม่จ้าเจ็ดสามสี่ ครับผมเลขสายดวนเจนางสามล้านนะครับเนาะมาแล้วครับนี่เบิกนเน้ะครับผมนะครับเจ็ดสามสี่ครับเจ็ดสามสี่นะครับล่างเอ้ยปม่ล่าง,อางสองตัวนันหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วกับหนึ่งศูนย์ครับในส่วนที่ว่าตรงกันเนาะ ตรงก,กันกับชุดที่ห้างเจนังสามลานไห่มาเจ็ดสีครับเจ็ดสามสีนั่นแหะถ้าตัดสองตัวมันสิเป็นเจ็ดีเนาะบาานี่เลขพีหน่อยเสืนขาสีบมมาี่แท้แทสบอกคือจังไดเนอ้อบาานี่เนาะเจ็ดสีสามสอ๋อแต่วาจะลืมด้วยครับสามี 3, กับเป็นเลขพีหน่อยบอกมากขึ้นกันดิหกสีสามไม หกสี่สามกับสี่เจ็ดเนาะครับเลขพีหน่อยเส้นขาให้ว่าตรงกันเลยล่ะครับเอาง่ายๆเลยนะครับล่องเลือกพิจารณาเบิ้งครับผมชอบกระจัดคัดกับพานเนะะาะกัคุณแม่นางหรือว่า,าเจ้านางสามล้านเพิ่อนกะเอามาแบ่งปันเป็นแนวทางครับผมนะครับเพื่อสิได้โชคได้ลาบน้ำกันนะครับไปถือกระถือน้ำกันล่ะครับค่ะพอถือก็พอถือน้ำกันเ <laughs> จ้าของข้อมูลที่เพิ่นใหงเพื่อนกะว่าไม่ได้ลดแล้วงวดทีพผ่นานนี่มันลด นะครับถ้ามันได้ลดแล้วงวดนี่นี่ม้นอาจจะผาดเพลนวานะครับแอดกะฟังนะครับฟังฟังไวก็เอามาพิจรารณานะในส่วนของเอฟซีทุกทุท่านนั่นแหละครับฟังแล้วก็เอาไปพิจรารณาได้ครับเนาะเพราะว่าของบัมีห่าเข้ากับุงหัวสิเป็นจังไหนขึ้นกันครับเพราะว่าตอนนี้กะเพราะว่าสิเป็นสายนอกสายในสายในหลืบสายอียั้งกะให้ว่าขยันปล้อยตัวเลขลับออกมากแข่งกันครับให้ว่าซับขาหลอกครับ ต่างกระแสเลขตัวนั้นบ้างเลขตัวนี้บ้างนะครับผู้ที่เขาเบิงทางโซเชียลกับมีคือกันนะครับเขากะปล่อยออกมาหลายๆทางครับเฮ็ดในเฮ้าสับสนคือกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกัเฮ้ากัเลือเบิงครับพิจารณาดีๆนะครับชอบกัจัดคัดกระพานครับผมอ่ะสุดท้ายนี่ครับแอดกับอให้เอฟซีทุกๆท่านครับโศกโศกมันหมานกันมือนีนะครับให้ ได้สามตัวแตกกันนะครับไผมีบุญร้ายก็ให้ได้ถือกลางวันใหญ่ๆถือกางวันที่หนึ่งไปลดนะครับผู้บุญเมื่อรายก็เอาสามตัวแตกเนาะผู้บุญน้อยๆอีรีก็เอาสักสองตัวล่างเด็กถ่ายไดครับ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับ